สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆกับภาพมุมสูงนะครับ เราอยู่พิกัดตรงนี้จะเป็น หัวแหลมปากคลองนะครับผม หัวแหลมปากคลองเทศบาลตำบลแกลง กระเฉดนะครับ โอ้อ่านยากคือกันเนาะพี่น้อง ฝั่งนู้นจะเป็น หาดสวนสนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้จะเป็น ด่านฟ้านะครับผม สำหรับชมวิวนะครับ เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับสูงๆหน่อยนะครับผม อ่ะต้องขอ อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม จะเป็นจุดชมวิวนะครับฝั่งนี้เมื่อกี้ฝนมามาครับเราหลบฝนนะครับผม ตอนนี้ฝนก็น่าจะเดินทางไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้แดดไม่ออกนะครับช่วงนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับโซน เอ่อ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ฝั่งนู้นหาดสวนสนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นสวนสาธารณะนะครับสวยงามนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม จัดให้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นหอคอยสำหรับ เอ่อ เดินเรือนะครับ หรือตรวจพายุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ